นี่นะคะเราจะของขวัญวันเกิดนะคะมาให้พ่อนะคะ
น้องเมิร์ก โอเค นี่นะคะหน้าของเจ้าของของขวัญวันเกิด
ให้ก่อนล่วงหน้าไง
หน้าเป็นไงหน้าดีปะ
หล่อหล่อมากเลยเหมือนณเดชน์เลย
เหมือนณเดชน์
ยังไม่ถึงเลย
แกะ
อ้าวแก่แล้ว
ให้ไปก่อนไม่เป็นไรหรอก
แล้วเกิดตื่นเต้นช็อกตายว่าไง
ไม่ช็อกหรอกแค่หมวกกันน็อกอันเดียว
แล้วเคยจะชัดแจกไหม
นี่ไงข้างหลังฉัน
จริงๆอ่ะมีอีกใบแล้วพ่อไม่เอาไปใส่
ตั้งเป็นพันนะนั่นน่ะ
ใช่เป็นพัน
ใช่อ่ะเร็ว
3,000 อะไม่เอามาใส่อ่ะ
เดี๋ยว
แกะเร็วๆอ่ะให้พ่อแกะก่อน
แก
วันเกิดพ่อที่สองนะคะวันนี้วันที่ 29
ได้หมวกกันน็อก2 ปีติด
เออ
ก็
ไม่ต้องเซอร์ไพรส์แล้วเนี่ยรู้แล้วว่าบอกกันน็อก
safety เร็ว
ไม่เป็นไรหรอกอันนี้ซื้อให้เฉยๆ
พ่อเห็นยังว่าเป็นแบบไหนอะพ่อรู้ยัง
ฮะ
ของขวัญไม่มีหรอกปีนี้ตังหมด
รู้หมดแล้ว
เราก็ให้แค่นี้ก็ดีแล้วไง
ดูเดี๋ยวว่าใส่ได้เปล่าถ้าใส่ไม่ได้ก็ให้แม่โอ้ นั่นแหละได้แค่นั้น
ดูหัวก็รู้แล้วสั่งมาใส่เองหรือเปล่า
ไหนดูดิมันเล็กมากเลยเหรอก็มันใหญ่สุดแล้วว่ะ
หัวพ่อใหญ่เลยเหรอ
พ่อเป็น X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 
เอาอันเก่าที่พ่อใส่มันก็เล็กเท่านี้นะ ไม้
มัน
มันตลกอ่ะ
มันต้องใส่กระจก
ลอง
เออเท่ไหนลองใส่ดู
ลองก่อนเหมือน
เท่ว่ะ เท่ดีน่ะ กันแบบตีหัว ไหนมีแว่นตาป่ะมีแว่นตาป่ะ ไหนเอาแว่นตาลงมา
พอดีเลยอ่ะ
เอาแว่นตาลงมาเดี๋ยวใส่แล้วมันก็จะหลวม
เดี๋ยวที่ แว่นตาอยู่ตรงไหนอ่ะ
ข้างใน
เห็นไหมน่ะ
ทำไมคนไม่มันต้องกดตรงไหนกดตรงนี้เหรอ
เออ
พ่อใส่ก่อนพ่อใส่ก่อน
มันกดได้ด้วยเหรอมันต้องกดเหรอ
มันต้องกดลง
มันเลื่อนลงมาไม่ได้เหรอ
พ่อเอาพ่อใส่ก่อนเดี๋ยวหนูกดให้
เอาตอนนี้หาไม่ได้นะคะที่แกะแว่นตาออกมา
เปล่าอันนี้คืออะไรอ่ะ
ตุ่มดอก
เหมือนคนมีหน้าม้าเลยอ่ะ
เอา มันดึงลงมาได้ปะมันหมุนเอาเปล่ามัน
เฮ้ยมี
เนี่ยดึงลงมาเลยอ่ะ
หมุน ข้างๆ
แล้วมันต้องใส่พร้อมกระจกปะ
ไหนลองใส่
โอ้โหตาก็มัวจ้ะ
เหมือนไอ้มดแดงว่าไหนลองใส่ดิ
ใส่กระจก
อย่ามา
แล้ว
แล้ว
มันไม่หนาเลยนะ
เออ
อันเก่าอัน
อันเก่าหนา
นี่
มากเลยมั้ง อย่ามาบลูเบอร์รี่ดิไหนเอาแว่นตาดิไหนเอาแว่นตาลงมาดิ
ฮัลโหล
โคตรเท่เลย สรุปแล้วต้องสั่งใหม่
ใส่ได้
โคตรเท่เลย
อ๋อแล้วไม่คือ
ใช่ไหมพี่หมิว
ได้
ต้องไปสั่งให้พ่อใหม่แน่เลยอันนี้
ก็เอาไปเก่ามาใส่ต้อง
ต้องให้แม่ใส่แทนแล้วแหละ
ไม่หรอกจริงๆอ่ะพ่อเขาอ่ะ
เฮ้ยแต่มันก็เท่ดีนะ
น่าจะชอบ
เอาไปตั้งโปรไฟล์เฟซ
เออ เอาดิ
เจ๊กันเหรอ
โอเคป่ะ โอเค โอเคนะคะเราก็ให้ของขวัญพ่อไปแล้ว
โอ้ หน้ารถหน้ารถหน้ารถหมวกเลย
เฮ้ยหล่อดีเนี่ย
ทุกคนว่าพ่อแจ็คควร
พ่อขับรถเนี่ยพ่อต้องไปนั่งรถพ่อต้องไปนั่งบนรถ
ซื้อหมวกกันน็อกใหม่หรือว่าควรลดน้ำหนัก
เออ ไปขี่รถไปขี่รถได้ดูเลย นี่เดี๋ยวเราจะให้ เออ คืออะไร เฮ้ย แต่มันก็ไม่ได้เล็กนะ
ใช่มันโอเคแล้ว
ว่าไงน้อง
โอเคค่ะ เรียบร้อยนะคะ ไอ้มดแดง
เอาจริงไปส่งลูกค้านี่ลูกค้าก็กลัว
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
<laughs> บ๊ายบาย